สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะมาสอนการใช้แอป Bodykey นะคะ ขั้นแรกเนี่ยให้โหลดแอป Bodykey มาก่อนนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็เริ่มกดลงทะเบียนนะคะ โดยที่กดไปที่ปุ่ม Sign up ฝั่งขวามือนี้เองค่ะ พอกดเข้าไปนะคะ ก็จะมีให้เราลงทะเบียนนะคะ โดยขั้นแรกเนี่ยให้ใส่เบอร์มือถือก่อนนะคะ และขั้นที่ 2 ก็คือใส่ password เนาะให้เป็น password ที่จำได้ง่ายนะคะ จะมีตัวพิมพ์ใหญ่ 1 ตัว แล้วก็ตัวพิมพ์เล็กตามมาข้างล่างนะคะ ก็ใส่ password ให้ตรงกันทั้งสองเนอะ ตามด้วยอีเมลค่ะ อันนี้จำเป็นต้องใส่นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ชื่อเล่นที่แสดงค่ะ ตามด้วยการเลือกประเทศที่อยู่นะคะ ก็ของเราเป็นประเทศไทยเนอะ เสร็จแล้วกด I have agree นะคะ เสร็จแล้วก็กด next ไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้แพมจะไม่สามารถกดไปให้ดูได้นะคะ เพราะว่าแพมเนี่ยเคยลงทะเบียนมาแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยกดไปนะคะ หลังจาก next เสร็จแล้วเขาก็จะให้เพิ่มหมายเลข ABO หรือว่าหมายเลขสมาชิกนะคะ ก็ใส่หมายเลขสมาชิกลงไปได้เลยค่ะ พอเข้ามาในแอปนะคะ คนใหม่เนี่ยก็จะตัวเลขทุกอย่างเนี่ยจะเป็นศูนย์หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเข้ามาแล้วเนี่ยต้องเข้ามา setting ก่อนนะคะ ก็คือตั้งค่าเนาะขั้นแรกก็คือเข้านะคะ ความเป็นส่วนตัวของคุณเลือกใส่ชื่อนะคะ เพศ ส่วนสูง วันเดือนปีเกิดประเทศนะคะ แล้วก็ถ้าเรามี Master Code ก็ใส่ Master Code ลงไปได้นั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่อยากให้มีรูปโปรไฟล์นะคะ ก็กดเพิ่มรูปโปรไฟล์ได้เนาะโดยเลือกจากแกลเลอรี่หรือว่าเลือกถ่ายรูปก็ได้นะคะ อันนี้เดี๋ยวแพมใส่รูปไปสัก1 match เนาะ เล่นมาตั้งนานนะคะ ยังไม่เคยใส่รูปเลยนะคะ เลือกเสร็จก็กด save นะคะ บันทึกด้านล่างได้เลยค่ะ ก็อันนี้ก็จะอัปเดตเรียบร้อยเลยนะคะ และอย่างที่ 2 ก็คืออันนี้สามารถเปิดเผยความเป็นส่วนตัวได้เนาะ จะเป็นต่อสาธารณะแล้วก็ให้คนอื่นเห็นก็ได้นะคะ แล้วก็อย่างที่ 3 ก็คืออุปกรณ์นะคะ อันนี้ก็คือตัวเครื่อง InBody Dial หรือว่าจะเชื่อมต่อกับสายรัด InBody ก็ได้ค่ะ และในส่วนหัวข้อที่ 4 ก็คือเป้าหมายนะคะ เราสามารถเซตตั้งเป้าหมายได้เนาะว่าเราจะให้น้ำหนักคงที่ หรือว่าจะเลือกเป็นการเพิ่มน้ำหนักก็ได้นะคะ อย่างเช่นอันนี้แพมกดให้ดูเนาะถ้าเราเพิ่มน้ำหนักเนี่ย 0.5 กิโลต่ออาทิตย์นะคะ เราจะต้องกินเท่าไหร่เราก็จะต้องกินเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้าปกติแล้วเนี่ยเราลดน้ำหนักก็จะแนะนำลดน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 0.5 กิโลต่อ week นะคะ ไม่เกิน 1 กิโลเนาะ ปริมาณการทานอาหารเนี่ยแคลอรี่ก็จะลดน้อยลง แล้วก็กิจกรรมเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะ พอเสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะ และอย่างที่ 4 นะคะก็จะเป็นเรื่องของการตั้งค่าแอปเนาะเรื่องข้อมูลอาหารภาษาต่างๆนะคะ ก็แนะนำให้เป็นภาษาไทยทั้งหมดเพื่อการใช้งานที่ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็นี้ก็คือเรื่องสัญญาณเตือน หลักๆแล้วจะใช้กับคนที่มีสายรัด InBody นะคะนี่ก็เปิดเตือนได้เนาะและนี่ก็คือเรื่องของการอัปเดตนะคะ อัปเดตให้เป็นเวอร์ชันปัจจุบันล่าสุดไปอัตโนมัติเลยนะคะ แล้วก็ Sync Step นะคะสำหรับใครที่ใช้ทั้ง Android แล้วก็ Apple นะคะ เปิดเชื่อมต่อ Apple Health หรือว่า Google Health ได้เลยนะคะ อาจจะได้เชื่อมก้าวเดินเนาะนะคะ แล้วอันนี้ก็คือตัวของคำถามที่พบบ่อยนะคะ ก็จะมีคำถามที่ส่วนมากเนี่ยคนก็จะถามเข้ามานะคะอันนี้ก็ลองกดดูได้นะคะ อาจจะมีคำถามที่เรายังไม่เข้าใจเนาะอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนนี้ก็คือการส่งอีเมลนะคะ เข้าไปสอบถามทีมงานนะคะ ก็สามารถสอบถามผ่านทางอีเมลได้เหมือนกันนะ นะคะ กลับมาที่หน้าปัจจุบันนะคะ ทุกครั้งที่เรากลับมาอาจจะมีโหลดข้อมูลแป๊บหนึ่งนะคะ ดูตรงที่ขีดสีส้มนะคะ รูปคนเนาะตรงนี้ไขมันเนาะเป็นการชั่งน้ำหนักนะคะ อันนี้จะเห็นตัวเลขน้ำหนักที่เราชั่งผ่านเครื่อง InBody Dial นะคะ เห็นทั้งน้ำหนัก มวลกล้ามเนื้อ มวลไขมัน แล้วก็เปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย รวมไปถึงการคำนวณดัชนีมวลกาย สิ่งสำคัญคือระดับไขมันในช่องท้องนั่นเองค่ะ นอกจากว่าแอปนี้จะสามารถบันทึกน้ำหนักเราได้แล้ว ยังมีคำอธิบายแนะนำด้วยนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเราน้ำหนักเกินหรือว่าน้ำหนักน้อยกว่าปกตินะคะ เขาก็จะมีคำอธิบายเพิ่มเติมให้ว่าเราควรเพิ่มน้ำหนักเนี่ยเพิ่มไขมันเท่าไหร่ เพิ่มกล้ามเนื้อเท่าไหร่ หรือว่าจะลดน้ำหนักเนี่ยควรลดได้กี่กิโลถึงจะเหมาะสมกับสัดส่วนร่างกายของเรานั่นเองค่ะ ตรงนี้ถ้าหากว่าเราไปที่ช็อปแล้วก็อยากจะชั่งเองนะคะ ก็สามารถกดตรงที่รูปตาชั่งนะคะ แล้วก็กดเริ่มต้นการทดสอบ InBody ได้เลยนะคะ ตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาสามารถแนะนำวิธีการใช้ให้เราได้ด้วยนะคะ กลับมาที่หน้าหลักนะคะ ทุกคนก็จะเห็นตรงกลางนะคะ ที่บอกว่าก้าวเดินเนาะก้าวเดินตรงนี้นะคะ ก็จะ sync กับ step ของมือถือเราที่จับได้หรือว่านาฬิกาที่เราใช้นะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นกิจกรรมอื่นๆเนาะเราสามารถ add กิจกรรมอื่นๆได้อย่างเช่นแพมมีเดินเพื่อออกกำลังกายนะคะ ก็ใส่ความหนักความเบาได้นะคะ เพิ่มนาทีได้ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นแคลอรี่ที่เพิ่มมาตรงหน้าจอนะคะ หรือว่าจะเป็นกิจกรรมอื่นๆนะคะ อย่างเช่น การว่ายน้ำเนาะ ตรงนี้ก็มีแคลอรี่บอกเราด้วยนะอ๋อดีมากๆเลยนะคะ ก็อันนี้เสร็จแล้วเนาะ ก็จะเห็นเป้าหมายของการใช้แคลอรี่ต่อวันของเราด้วยค่ะ Back กลับมาที่หน้าแรกก็จะเห็นเป็นรูปสีส้มเตียงนอนนะคะ ก็คือคุณภาพการนอนนั่นเอง ถ้าเกิดว่าเราใส่นาฬิกาเนาะมันจะสามารถวัดได้ว่า คืนนั้นเรานอนหลับลึกหรือว่าหลับตื้นกี่นาทีนะคะ ตรงนี้ก็จะมาวัดดูคุณภาพการนอนนั่นเองค่ะ และถัดไปนะคะก็จะเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือการจัดสัดส่วนอาหารนะคะ ซึ่งในหน้านี้เนี่ยแพมแนะนำเลยว่าเราควรที่จะจัดสัดส่วนอาหารไว้ตั้งแต่เช้าของวันเลยนะคะ จะได้คำนวณได้ว่าวันนี้เราจะกินโปรตีน คาร์โบไฮเดรตและไขมันเป็นสัดส่วนกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ เพื่อให้เหมาะต่อการควบคุมรักษาน้ำหนักหรือว่าเพิ่มน้ำหนักนั่นเองค่ะ มาดูกันค่ะว่าถ้าจะเพิ่มเมนูต้องทำยังไงบ้างนะคะ นี่เรากดเข้ามาที่รูปจานอาหารเช้านะคะ สามารถเลือกได้ว่าเช้านี้เรากินโปรตีนไปกี่ช้อนนะคะ บางคนกิน 1 ช้อน 2 ช้อน หรือว่าช้อนครึ่งก็ทำได้เหมือนกันนะคะ รวมไปถึงของการคีย์อาหารนะคะ ในแอปก็จะมีอาหารให้เราเลือกเยอะเลยนะคะ ซึ่งอาหารเนี่ยก็คล้ายกับโปรตีนเนาะ สามารถคีย์เป็น 1 ถ้วยหรือว่า 1 ถ้วยครึ่งก็ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็เวลาคีย์กับข้าวเสร็จอย่าลืมคีย์ข้าวด้วยนะคะ ในส่วนของข้าวก็มีให้เลือกหลากหลายประเภทนะคะ รวมทั้งการแบ่งเป็นทัพพีก็ทำได้เช่นกันค่ะ เสร็จแล้วตรงนี้ก็จะมีรวมแคลอรี่ให้เราดูด้วยนะคะ มาถึงตรงนี้แล้วเพื่อนๆน่าจะถามกันนะคะว่าที่เป็นขวดเนี่ยหมายความว่าอะไรนะคะ ขวดตรงนี้ก็คือผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั่นเองนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมี Master Code เนี่ยก็จะสามารถเพิ่มตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Nutrilite เข้าไปได้ด้วยนั่นเองค่ะ กลับมาหน้าแรกนะคะ ก็จะมาดูกันที่ภารกิจประจำวันนะคะ หากใครที่ไม่ได้ร่วมนะคะ แคมเปญ Bodykey Challenge ก็จะมี Challenge ต่างๆ ให้เราเล่นนะคะ ก็จะมีทั้งการเดิน 19,000ก็จะมีคีย์ให้เราเก็บเพื่อที่จะแลกของรางวัลด้วยนะคะ อันนี้ก็คือปฏิทินสะสมคีย์มีวันไหนบ้างที่เราสามารถได้คีย์ 19,000นะคะ ก็จะมี tracking ให้เราดูด้วยค่ะ กลับมาหน้าหลักนะคะ ตรงนี้เราจะเห็นไอคอนที่เป็นรูปคนซ้อนกัน 2 คนอยู่มุมขวาบนใช่ไหมคะ ตรงนี้คือการเพิ่ม guest นะคะ ก็คือคนที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดแอป แต่ว่าอยากจะชั่งน้ำหนักนะคะ ตรงนี้เราก็มาเพิ่มสมาชิกได้เนาะ ใส่เพศ ใส่อายุส่วนสูงนะคะ แล้วก็ติ๊กถูกนะคะ ถ้าเขาเป็นสมาชิกอยู่แล้วก็ติ๊ก ABO ได้เลยค่ะ แล้วก็ติ๊กตรงที่เพิ่มความเป็นส่วนตัวตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สามารถใช้งานได้เลยค่ะ มีคำอธิบาย InBody Dial เหมือนกันเลยเนาะ ตรงนี้ใช้สำหรับลูกค้าคนอื่นนะคะ ตรงนี้ก็สามารถกดเริ่มทดสอบ InBody ได้ตามปกติเลย หรือสำหรับบางคนนะคะที่ไม่ได้พกเครื่อง InBody Dial แต่ว่าเป็นยี่ห้ออื่นที่ต้องกรอกเป็นแมนนวลก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะวิธีการใช้แอป Bodykey ไม่ยากเลยนะคะ แค่นี้แหละเราก็สามารถมีโค้ชหรือว่าเทรนเนอร์ส่วนตัวที่ทำให้เราเนี่ยสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีน้ำหนักตามที่เราใฝ่ฝันได้นั่นเองค่ะ